โอ้โหพี่น้องห่างหายกันไปนานนะส้มตำนะ วันนี้ป้าหนาจัดให้ กลิ่นแบบมาเลยอะกลิ่นปลาร้า หอมกลิ่นมะกอก มะนาวมาเยิ้มๆโอ้ย น้ำลายมันเต็มปากแล้วพี่น้องเลย มาเดี๋ยวต้องชิมสักหน่อยละ อ่ะมาเนี่ยน้าเล็กแบ่งมาแล้วนะมากินแบบนี้ นี่ฮะ มีผักก็มีเนี่ยเป็นมะเขือ แล้วก็แตงกวาสักหน่อยหนึ่ง มา ชิมกันดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไง มาพี่น้องมุมนี้อร่อยแน่นอนนะน้าเล็กนั่งมุมนี้แล้วได้กินของอร่อยแน่ เนี่ย ส้มตำเดี๋ยวต้องชิมหน่อย ดูเป็นเส้นเป็นเส้นนะ อร่อยจริง ขึ้นเป็นผลงานของเราด้วยครับ ไปหา มะกอกป่าเนี่ยเอามาใส่ไว้ ใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็ ฟิตไว้นะ พอแบบ เราจะใช้เราก็เอาออกจากช่องฟิตมา แช่น้ำไว้นะแล้วก็ตำ มันกลิ่นมันหอมตลอดเลยมันใช้ได้เป็นปีจริง อร่อย มันแบบ ตำแบบธรรมชาติเนาะ มีปลาร้ามีมะกอกนะ ใส่มะเขือไปด้วย พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ พามากิน ส้มตำนะฝีมือป้าหนาอีกแล้วนะ ใส่มะกอกป่าสุดยอดอร่อยมาก